ยินดีต้อนรับกลับสู่ NextGearReviews ช่องที่รวมเอาพลังของเครื่องจักรและหัวใจของผู้ที่รักยานยนต์เข้าไว้ด้วยกันถ้าคุณชอบความทรงพลังความสามารถในการลุยทุกพื้นที่ และยานพาหนะที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความธรรมดาที่นี่คือที่ที่ใช่สำหรับคุณ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับอะไรที่แตกต่างกล้าหาญและถูกสร้างมาไม่เหมือนใครบนท้องถนน รถกระบะ Caterpillar ปี สองพันยี่สิบหก ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิด Caterpillar แบรนด์ที่รู้จักกันดีในฐานะเจ้าตลาดเครื่องจักรก่อสร้าง ได้ก้าวเข้าสู่ตลาดรถกระบะอย่างเป็นทางการและขอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่กิมมิคแต่มันคือนิยามใหม่ของคำว่า รถกระบะพันธุ์แกร่ง ลองจินตนาการถึงรถกระบะที่มีจิตวิญญาณของรถแทรกเตอร์ ดี เอ็น เอ ของเครื่องจักรหนัก และรูปลักษณ์ที่สื่อถึงพลังงานอุตสาหกรรมแบบเต็มพิกัด สองพันยี่สิบหก Caterpillar Pickup Truck ไม่ใช่รถที่ถ่อมตัวมันไม่ได้สร้างมาเพื่อขับไปซื้อของในห้างหรือจอดหน้าบ้านสวยๆ มันเกิดมาเพื่อลุยเพื่อบุกและเพื่อแสดงให้เห็นว่าพลังที่แท้จริงเป็นอย่างไร เริ่มจากภายนอกกันก่อนตัวรถดุดันรูปทรงเป็นทรงเหลี่ยมชัดเจน และเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ที่สื่อถึงความแข็งแรงมันมีความสูงกว่า เจ็ด ฟุต และยาวเกือบ ยี่สิบ ฟุตใหญ่กว่ารถกระบะทั่วไปแบบเห็นได้ชัดกระจังหน้าเป็นเหล็กดำขนาดใหญ่ มีโลโก้ CAT อยู่ตรงกลาง พร้อมไฟเลดสีเหลืองล้อมรอบโคมไฟหน้าคือเลดสองชั้นแบบหุ้มเกราะออกแบบมาให้ทนทุกแรงกระแทก ฝากระโปรงหน้ายกสูงมีช่องระบายความร้อนและเส้นสายที่ดูเหมือนฝาครอบเครื่องจักรก่อสร้างจริงๆ ตัวถังทำจากเหล็กผสมคอมโพสิตเคลือบเซรามิกป้องกันรอยขีดข่วนทนความร้อนและสารเคมีมีให้เลือก สาม สี ดำ Matte Black Yellow Turquoise Grey และ Bronze Weather Bronze ไม่มีโครมเงาวับมีแต่สลักน็อตจริงกับเหล็กจริง ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด หกจุดเจ็ด ลิตรแบบแถวเรียง หก สูบให้พลังถึง ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตร มากกว่ารถกระบะระดับเรือธงทุกคันในตลาดตอนนี้ รองรับการลากจูงได้สูงสุดถึง สองหมื่นสี่พัน ปอนด์และบรรทุกได้กว่า สองพันห้าร้อย กิโลกรัมมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ที่พัฒนาร่วมกับเบลเซนซึ่งทนทานสูง และระบายความร้อนได้เยี่ยม ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วหุ้มด้วยยาง All Terrain ขนาด สี่สิบ นิ้วระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกปรับระดับอัตโนมัติ ใช้ชื่อว่า Industrial Flex Ride ขับทางเรียบรถจะลดระดับลงเพื่อความนิ่งขับทางลุยจะยกตัวสูงขึ้น สิบห้า นิ้ว เพื่อรับแรงกระแทกได้เต็มที่ ภายในหรูหราในสไตล์อุตสาหกรรมเบาะนั่งใช้วัสดุหนังแท้ผสมเคฟลาร์พร้อมเบาะแบบลอยตัวที่ยืมดีไซน์จากรถแทรกเตอร์ของ CAT แผงคอนโซลเป็นเหล็กขัดเงามีสวิตช์แบบโยก พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสี่ นิ้ว ที่ใช้ซอฟต์แวร์ของ CAT เองตรวจสอบน้ำหนักโหลดแผนที่ภูมิประเทศ หรือคำนวณการบรรทุกได้ครบครัน ด้านหลังเบาะมีราวยึดอุปกรณ์ที่สามารถติดตั้งเครื่องมือ ช่างอุปกรณ์ฉุกเฉิน หรือแม้แต่โดรน ซึ่งมีให้ในรุ่น CAT เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ แบบเต็มพิกัด ด้านเทคโนโลยีก็ไม่แพ้ใครกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมโหมด มองภาพความร้อนและกลางคืนเซ็นเซอร์เรดาร์ป้องกันการชน และการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม CATLink เหมาะมากกับการใช้งานในพื้นที่ห่างไกลเสียงภายในจัดเต็ม ด้วยระบบ HARMAN KARDON หนึ่งพัน วัตต์ พร้อมระบบตัดเสียงเครื่องยนต์ รถคันนี้ไม่ถูกสร้างมาเพื่อขับในเมืองแต่ถ้าคุณต้องขับมันก็มีระบบช่วยขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติ Cruise Control อัตโนมัติ และระบบช่วยจอดมาให้พร้อมใช้งาน อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันประมาณ สิบสอง ไมล์ต่อแกลลอน ในแบบรวม และ สิบห้า ไมล์ต่อแกลลอน ในทางเรียบแต่ถ้าเทียบกับน้ำหนัก และขนาดถือว่าทำได้ดีทีเดียว ราคานั้นเริ่มต้นที่ประมาณ สาม หนึ่ง ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อป CAT เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ที่มาครบทุกอย่างโดรนแผงโซลาร์เซลล์และระบบออฟโรดเต็มชุดราคาจะอยู่ราวๆ สี่จุดห้า ล้านบาท เสียงตอบรับจากผู้ใช้งานจริงในสนามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนป่าใน阿拉สกาหรือเมืองหินในแอริโซนาต่างยกย่องว่านี่ไม่ใช่แค่การทดลองของแบรนด์แต่มันคือ ของจริง ที่มาเขย่าตลาดรถกระบะ สรุปแล้วใครคือกลุ่มเป้าหมายของรถคันนี้ มันเหมาะกับคนที่ทำงานหนักมีความฝันใหญ่ และต้องการรถที่ไม่เคยยอมแพ้เป็นมากกว่ารถ มันคือเครื่องมือป้อมปราการและคำประกาศแห่งพลัง ขอบคุณที่รับชม Next Gear Reviews ถ้าคุณชอบรถสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่า ถ้าคุณมีโอกาสได้ขับเจ้า CAT คันนี้จะขับมันในเมือง หรือขับตรงเข้าสู่ถิ่น ทุรกันดาร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้คุณขับรถอย่างแกร่ง และมีมาตรฐานที่สูงเสมอ